Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง ShiramiX Channel ครับผม ก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครชื่อว่ารินนะครับผมจากเรื่อง FateStay Night นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นซีรีส์ Fate นะครับผมเป็นซีรีส์ Fate ของ Stay ภาคไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นซีรีส์ Fate นะครับผมง่ายๆเลยนะครับโอเคนะผมตัวละครรินตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่แบบเป็นเหมือนกับนางเอกนะครับผมเหมือนกับนางเอกหรือว่าถ้าใครรู้สามารถบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อย ได้รู้ ตัวละครนี้ครับว่ามันเป็นตัวละครอะไรนะครับผมแต่ว่าผมได้รู้คร่าวๆแล้วว่ามันคือตัวละครเหมือนกับนางเอกก็คือแบบคุ้นๆอ่ะเหมือนผมจำไม่ค่อยได้นะว่าเป็นอะไรนะครับผม นะ โอเคนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยที่มันขึ้นสีเหลืองๆเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นการเรียก มันจะเป็นการเปลี่ยน skin นะครับผมนะเราสามารถกดซ้ายขวาเนี่ยในการเปลี่ยน skin ได้นะครับนี่เลย skin มันก็จะอยู่โอ้โหเยอะมากนะครับผม ประมาณ5 skin มั้งเนี่ย เราเอานะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็น ตัวไหนดีวะ อันนี้แล้วกันนะตัวนี้โอเค อ่ะประมาณเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการเคลื่อนไหวการโจมตีอะไรเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับเดินซ้ายเดินขวานะครับผมก็ปกติเลยนะครับผมเป็นการเดินแบบ เป็นการวิ่งด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่ามันเป็นการเดินนะ ก็คือมันแอนิเมชันเป็นการวิ่งอ่ะแต่ว่า มันวิ่งช้ามากประมาณนั้นนะครับ กระโดดก็กระโดดได้1ครั้งนะครับผมสามารถ super jump ได้ครับ โอเคต่อไปจะเป็นการวิ่งครับการวิ่งก็ประมาณนี้เลยนะครับกดตัว D double นะครับผมนะกด double 2ครั้งนะครับก็จะประมาณนี้กดถอยหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ โอเค แบบนี้นะครับ โอเคครับนี่เลย อ่ะประมาณเท่านี้ต่อไปจะเป็นการกระโดดเอ้ยไม่ใช่ดิ จะเป็นการกดโจมตี combo นะครับผมนะกดตัว J ครับผม combo ที่1ครับ จะเป็นการชกแล้วก็เตะแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้ต่อไปเป็นการกดตัว K ครับผม หัวอะไรเนี่ยทำไมมีกระเด็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ โหเป็นการใช้ ชกไป1ที2ที1ปึ๊บปึ๊บอ๋อ ชก1ทีนี่หว่า ชก1ทีแล้วก็ใช้เตะ3ทีโห ประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปกดตัว L นะผม combo ที่3ครับผม จะเป็นการยิงพลังสีแดงออกมาแบบนี้เลยนะครับผมถ้าใครรู้นะครับว่าเป็นพลังอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะฮะโอเค นี่ครับก็จะเป็นการยิงพลังไปแบบนี้เลยนะครับผมยิงไปสัก ประมาณ 5-6 6 ครั้งนะครับผม 5-6 ครั้งนะครับ แบบนี้เลย นะครับผม โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นการกระโดดแล้วก็โจมตีนะครับผมให้เราทำการกระโดดแล้วก็ J ครับ นี่ครับแบบนี้นะฮะ เอาไหม มันจะเป็นแบบนี้ครับ ใช้มือฟาดแบบนี้เหรอ ประมาณนี้ ต่อไปกระโดดแล้วก็ K ครับ เป็นการเตะนะครับผม เป็นการเตะลงแล้วก็โจมตีแบบเป็น combo นะ ถ้ามันถูกศัตรูนะครับ เดี๋ยว ทำยังไงเนี่ย แบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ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 แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ combo ที่ combo กระโดดแล้วก็ K นะ ต่อไป combo กระโดดแล้วก็ L ครับผม จะเป็นการยิงพลังลูกสีแดงนี้ครับผม พลังลูกสีแดงน้อยๆเนี่ย มันยิงอะไรวะเนี่ย อ๋อ ใช้แขนหรือว่าใช้มือของเราเนี่ยทำเป็นปืนนะครับผม ก็จะยิงแบบเป็นสีแดง พลังงานสีแดงได้นั่นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการกดสู่ skill นะครับผมนะ กด SD แล้วก็ J ครับ อันนี้จะเป็นการปล่อยพลัง พลังหมอกนะครับผม พลังหมอกสีแดงแล้วก็โจมตีไปที่ศัตรูแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลย นี่ครับ นี่ โอ้โห เป็นสีแดงด้วยครับท่านผู้ชมดู มันเร็วมากนะผม ปั๊บ แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ทำ damage ก็ไปอยู่ที่ปกตินะครับผม พอดีพอดีนะครับ ต่อไป SA แล้วก็ J ครับผม จะเป็นการโจมตีด้วยการใช้พลัง เป็นก้อนอะไรแบบนี้นะครับผม โจมตีคู่ต่อสู้แบบนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยว โอ้ รู้สึกว่าจะเป็นพลังน้ำแข็งนะครับ อ๋อ หรือว่ามันสุ่มไปเรื่อยๆ โอ้ น่าจะใช่นะครับผม มันน่าจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผม มีพลังน้ำแข็งนะครับผม มีพลังสีแดง มรกเอ้ย พลังสีแดงเมื่อกี้อ่ะ เป็นการแตก อันนี้จะเป็นพลังแฟลชนะครับผม พลังแสงนะ อันนี้จะเป็นพลัง น่าจะเป็นทำลายนะ สมมติว่าเป็นทำลายแล้วกันนะครับผม แต่ว่าในตัวละครนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่อเป็นทางการอะไรนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผมมีพลังน้ำแข็งนะครับ พลังแสง พลังระเบิด นะ แล้วก็พลัง นี่ครับ ประมาณนี้เลย นะครับ นี่ โอเค ต่อไปครับผม SD แล้วก็ K ครับ จะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็โจมตีด้วยศอกนะครับผม อย่างเท่ครับเมื่อกี้ ปุ๊บ นี่เลยฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ ปุ๊บ กระเด็นแบบไกลมากนะ ต่อไปครับ SA แล้วก็ K ครับ จะเป็นการโจมตีคู่ต่อสู้แบบนี้เลยนะครับ ฟึบปัง พุ่งไปหาศัตรูแล้วก็โจมตีด้วยหมัดนะครับผม นี่ฮะ ปัง ดูดีดูดี ปึ้ง นะฮะ โอเคครับผมต่อไปครับผม SD และก็ L นะครับผม จะเป็นการพุ่งไปที่ศัตรูนะครับผมแล้วก็โจมตีด้วยเป็น combo นะฮะอ่ะเรามาดูกัน นี่ครับมันจะโจมตีแบบเป็น combo แบบนี้เลย นะครับ โอเคฮะ ต่อไปครับผม SA แล้วก็ L ครับผมจะเป็นการโจมตีด้วยการใช้พลังสีรุ้งนะฮะพลังเจ็ดสีนี่เลย <laughs> ถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะโอเค แบบนี้นะครับผมพลังแสงแบบนี้เลยนะฮะโอ้อย่างเท่อะบอกเลยจริงๆครับ เท่มากเอาจริง ดู พลังแสงเจ็ดสีรุ้งอ่ะ นะฮะ โอเคผมต่อไปครับกด S และก็ J ผมในการเป็นการโจมตีพิเศษนะครับก็คือ มันจะเป็นการโจมตีแบบใช้ขาด้านล่างนะครับผมเนี่ยเป็นการปัดอ่ะ ปัดขาศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปกด S แล้วก็ K ครับจะเป็นการกระโดดแล้วก็โจมตีไปหาศัตรูครับแบบนี้เลยนะฮะ โอเคครับ ต่อไปนะครับผมกดตัว S แล้วก็ L ครับจะเป็นการ ยิงลูกบอล แบบเขาเรียกว่า ยิงอะไรวะ พลังงานบางอย่างนะเป็นการยิงพลังงานสีแดงที่เป็นลูกใหญ่มากเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าถ้าเรากด L ธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบจิ้วๆแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าเรากด SL เนี่ยมันจะเป็นการชาร์จนะครับผมแล้วก็ยิงออกไปแบบนี้เลยนะครับนี่โอเคครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับผมจะเป็นการกด ตัว U นะครับผมก็คือถ้าไม่ตายแล้วนะครับผมให้เรานะครับผมทำการกดตัว U นะครับผมในการใช้ถ้าไม่ตายนะอันนี้คือจะเป็นถ้าไม่ตาย อันสุดท้าย skill ของตัวละครนี้แล้วนะครับผม กดถ้าไม่ตายไปครับกดตัว U นะครับผมไปฮะปึ๊บ นี่ฮะ ดูครับท่านผู้ชมใช้มีดครับผมใช้มีดแล้วก็โจมตี ปัง โอ้โหพลังแสงนะครับผมบอกเลยสวยงาม นะฮะ แล้วเรามาดูใหม่นะครับผมนะมากดตัว U ใหม่นะครับปึ๊บ นี่ฮะ นี่เวลา <laughs> ถึกศัตรูปุ๊บแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้ดาบนะครับผม แล้วก็ฟันปุ้ม แล้วก็ใช้ skill ประมาณนี้เลยครับ โอเคผมก็ทำ damage ไปประมาณเท่าไหร่เนี่ยเอาดูใหม่ดูใหม่ <laughs> ดูใหม่นะครับผมโอเค ยังไม่ได้ดู damage เลย นี่ครับ ใช้ดาบพระซิลปุ้งพลังแสงสีฟ้าไม่ใช่แสงเจ็ดสีครับก็ทำ damage ก็ ถือว่าน้อยนะ มันไม่ครึ่งหลอดเลยนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าดีนะครับผมเป็น อันนี้คือตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวสมดุลนะ เพราะว่า skill ถ้าไม่ตายขนาดถ้าไม่ตายเนี่ยมันยังไม่แรงเลยนะครับผม หรือว่ามันยังมีถ้าไม่ตายอีกสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับเพราะว่า ผมกดอะไรทั้งหมดแล้วมันไม่มีนะครับผม นะครับ โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมครับ อย่าลืมครับท่านผู้ชม ตัวละครนะผมตัวละครนี้ผมให้รีวิวที่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมลองเดาดูครับลองเดา แต่ว่าถ้าทุกคนไปดูใน คำอธิบายน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวละครนี้รีวิวตัวละครเท่าไหร่นะฮะ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าตัวละครนี้ตัวละคร คะแนนละคร โอ้ย ละ คะแนนตัวละครตัวนี้นะครับผมจะเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับผม effect skill ก็ทำได้ออกมาดีมากนะครับผมเนี่ยเอฟเฟกอะไรเนี่ยมันก็ทำได้ออกมาดีมากให้ผมให้เลยไปที่ 9.5 นะครับ 9.5 ผมให้เอฟเฟกก็คือไป 9.5 เกือบจะ 10 อ่ะ แต่ว่าให้ 9.5 ดีกว่า มันยังไม่สุดเท่าไหร่แต่ว่าแบบเหมือนรู้สึกว่ามันก็ดีแบบดีมากแล้วนะแต่ว่ามันไม่สุดเท่าไหร่นะครับก็ต่อไปจะเป็นการกด ต่อไปจะเป็นอะไรวะ gameplay นะครับผมการโจมตีการเล่นเนี่ยอะไรแบบนี้ครับผม gameplay อ่ะ ก็ผมให้ 10 เลยนะ เอ้ยไม่แหละ ผมให้ 9 ครับ gameplay เนี่ยผมให้ 9 ครับผม Gameplay ผมให้ 9 ครับ ต่อไปครับตัว sprite ก็ผมให้ 10 ไปเลยครับ สรุปก็คือตัวละครของตัวละครรินในเรื่อง FateStay Night นะครับผมหรือว่าเรื่องซีรีส์ Fate นะครับ ตัวละครรีวิวตัวนี้ก็คือ 10 คะแนนครับผมท่านผู้ชมครับเย้ดีใจครับดีใจ ตัวละครนี้ 10 คะแนนครับผมก็แต่ว่าผมบอกเลยว่าเอาจริงคือมันดีมากเลยนะตัวละครนี้เนี่ย การโจมตีอะไรเอฟเฟกต์ดีมากเลยนะครับผมแต่ว่าผมให้ 10 คะแนนนะครับผมรวมทั้งหมดก็ 10 คะแนนครับผมโอเคครับผมประมาณเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมมันจะได้แจ้งเตือนทุกๆคนนะครับผมในการลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดนั่นเองนะครับผมก็ยังไงก็เจอกันที่คลิปหน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมดู gameplay ด้วยล่ะหลังจากที่ผมพูดเสร็จนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายฮะ
こいつはいい。
Round two. Fight!
こいつはいい。
Round one. Fight!
私に勝てると思ったの？
Round two. Fight!
これで終わりね。